สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ นี่ครับ ตามที่เรียกร้องกันมานะครับ จำหน่าย แคคตัสครับ มาแล้วครับ นี่ฮะ ทั้งหมดที่เห็นนี่นะครับ จะลงขายในเพจนะครับ ใน Facebook นะครับ Bossa Cactus นะครับ ลอง search กันดูนะครับ นี่ฮะหรือว่าใครจะจองใน YouTube ก็ได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ นี่ครับ ขายอยู่ที่ราคาต้นละ 60 นะครับ ถ้าซื้อเยอะก็มีลดนะครับ ลดเยอะนะครับ นี่ฮะ มีทั้งนี่ครับ เป็นโคลิเฟนต้านะครับ แล้วก็พวกแมมนะครับ อันนี้แมมนะครับ พวกนี้อนาคตไกลครับ โตไปนี่ปุยขาวแน่นอนครับ นี่เป็นโคลิแฟนต้านะครับ มี gymno บอลเนเดียมนะครับ ตัวนี้ดอกสดมากครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นเอานะครับ ว่าดอกสีอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ฮะ มี lobivia หลุดมาต้นนึงนะครับ นี่ฮะ นี่เป็น ferro นะครับ ที่เห็นในคลิปนะครับ ที่เรื่องของการความสัมพันธ์ของแดดนะครับ ที่เห็นหนามแดงๆนะครับ นี่ครับ พวกนี้เลยครับ นี่ฮะ แมมหนามขอนะครับ นี่ฮะ มีเจ้านี่แมมอะไรไม่ทราบครับ ที่เรียกกันขนแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาต้นละ 60 นะครับ รวม EMS นะครับ อีก 60 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ